ดูดีๆ นะ ถ้ากระเบื้องและพื้นบ้านของคุณมีคราบที่ยากจะทำความสะอาดเป็นปีๆ น้ำยาทำความสะอาดกรดออกซาลิกนี้ที่ทำขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดคราบบนกระเบื้องและหิน สามารถช่วยคุณได้อย่างง่ายดาย วัตถุดิบหลักคือกรดออกซาลิก สเปรย์ลงบนพื้นที่ที่คุณต้องการทำความสะอาดคราบ แล้วทำความสะอาดซ้ำๆ ด้วยน้ำจะสะอาดทันที ผลลัพธ์ยังดีมาก คนที่เห็นวิดีโอนี้แน่นอนจะไม่อยากพลาด ไม่ว่าจะเป็นหินอ่อน หินลับมีด การเป็นสนิมและเปลี่ยนสี หรือคราบต่างๆ บนผนังที่เกิดจากแอลคาไลน์และเชื้อรา เทกรดออกซาลิกลงไปแล้ว ใช้แปรงทำความสะอาดไปมา ประหยัดเวลาและแรงงาน คราบที่ยากจะทำความสะอาดในมุมบ้าน ก็สามารถถูกกำจัดได้อย่างง่ายดาย ผลลัพธ์ดีหรือไม่ ซื้อกลับบ้านไปทดลองจะรู้แน่นอน สั่งซื้อตอนนี้ โรงงานจะส่งสินค้าโดยตรง เมื่อได้รับสินค้าและใช้แล้วคุณจึงจ่ายเงิน